This is something else.
โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บไม่ได้จ้ะ
Can smell it.
มามาจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ What time is it บ่ายโมงพี่น้องจ๋าเพิ่งกลับมาหอดโรงแรมหลังจากที่ไปที่อันนั้นมาพี่น้องนะสถานทูตมาวันนี้มากินข้าวกันส้มตำพี่น้องจ๋ามาเด้อมา พูดปฏิสมากระเล็กกินเลยพี่น้องจ๋ามา บ่พูดพร่ำหลายเพลงมานั่งอยู่ในสวนพี่น้องมาเด้อส้มตำพี่น้องจ๋า โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บไม่ได้จ้ะ
Can smell it.
มามาจ้ะ แซ่บๆ ส้มตำปูปลาร้า ลองไหมเนี่ยอร่อย แล้วก็มีหมูทอด พี่น้องมาเด้อหมูทอด อืม ส้มตำส้มตำแรกของปีนี้ นั่งกินชิวกันสองนั่งอยู่ โรงอาหาร โอ้ ในสวนพี่น้อง ฮ้อนหลายย่ำเว้น เราก็เลยไปไหนยังไม่ได้ต้องอยู่ในโรงแรมกลับมากินข้าว ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะเด้ออาจจะบ่ทันได้เอ่อหยังก็
Mm, it's nice.
อืม นางงามกิน ผัดซีอิ๊วกุ้งพี่น้องอืม วิม you try ไหมอร่อยมากเลยอ่ะ
Mm. เผ็ดมากๆ
เผ็ดมากๆ พี่น้อง นี่ ปูพี่น้องอะไรนะปลาร้า น้ำพริกปลาร้าอืม เขาเอาเอ่อ พริกไปเผาก่อนมันน้องแซ่บหลาย ไม่รู้จ้ะอืม มันเก็บไว้กินสักสองวัน ต้องหนีมากินในสวนว่ากินในร้านอาหารไม่ได้พี่น้องเขาเหม็นตายแน่เลย มาเด้อทุกคน อย่าว่าข่อยกินมุมม่ามเด้อ ขออภัยกันกินมุมมากพี่น้อง แซ่บหลาย ต้องระวังจังหน่อย เข้าไปในเมืองละฝุ่นหลายพี่น้องแต่มันแสบจมูกนิดหน่อย สิไปหาอัน หน้ากากมาใส่อยู่ แสบจมูก เสียบ เสียงดังๆในกรุงเทพเนาะ มาจากสถานีเอ่อมาจากสนามบิน มาเช้าวันจันทร์นะพี่น้อง รถติดมากขึ้นทางด่วนไปติดอยู่บนทางด่วนพี่น้อง หน้าคอยกระเขียว ขอบคุณคุณพี่คุณพี่อะไรเนาะที่ให้โทรหาจำไม่ได้พี่น้อง อาจจะบ่ได้มีเวลาไปตอบเป็นคอมเมนต์นะจ๊ะหรือจะกดรูปหัวใจให้ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆเขียนมาโหลดเดี๋ยวขอจะอ่าน ขอไป แซ่บบ่เนี่ย เครื่องปรุงกับใส่ก็ให้มา งาม พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตุ๋ยกับหยังก็ น้ำพริกปลาร้าพี่น้องมาเด้อ อืม
How is the pork?
ไม่เรียกคอกคัน Pork or chicken I don't know.
Pork.
ซื้อมาจากตลาดยี่สิบบาท ตลาดหน้าปากซอย บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาก็ สบายอย่างงี้เนาะ อยากกินอะไรก็เดินไปที่ปากซอย ขายกันทั้งคืน อยู่เมืองนอกหกโมงเย็นร้านปิดหมด บ่ปิดบ่ได้มันหนาว พี่น้องมาด้วยจ้า โอ้ย มาเด้อผู้ใดอยู่ทางเมืองนอก มาเด้อผู้ใดทางเมืองนอก เอาหมดเลยเอาหมดเลย ตำปูพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ ว่าจะซื้อแกงเห็ดมานำ มันมีหม่องใส่ ดีนะที่หน้าปากซอยมี หน้าปากซอยก็จะเป็นสนามมวยลุมพินีเลยพี่น้อง อืม เผ็ด คักบอบันเนี่ย สมใจอยากหรือยัง อยากแห้งอีหลี ปูพี่น้องจ๋า เห็นป่ะ นั่งบกาซิม นางงามบกาซิมโอ้ยปูเข้มครับ นางงามอย่านั่งสลบ แบบมันเด้อ สวนมันก็เงียบเงียบ ส่วนตัวส่วนตัว จะออกไปไหนก็ต้องออกไปตอนเย็นๆพี่น้อง ตอนเช้าถ้าไม่ได้ทำธุระก็ก็จะได้ออกไปเที่ยวอยู่แต่ปีนี้มาทำธุระ มีลูกค้าแขกผัก นอนองลองแองแรงตากแดด ข่อยว่าท่านได้ลงสระน้ำอยู่ นอนมานอนเฝ้าสระน้ำซื่อ อืมแซ่บมาเด้อพี่น้อง ตำแซ่บ เขาใส่อะไรด้วยนะ มะเขือเปราะด้วย ข้าวหมูให้นางงาม มาได้พี่น้องเครื่องทางเลยนี่ เขาตำขายนี่มันเครื่องครบดีเนาะ มันเครื่องครบมันก็เลยแซ่บนะพี่น้อง มาเมืองไทยได้ทำนี่กับ พอใจนะ ไม่เอาอะไรอีกแล้ว ส้มตำ ได้แล้วก็พอใจ แต่ก็ทำ แจ่วแจ่วปลาร้าเนี่ยอร่อยพี่น้องปลาปลาร้าปลากระดีเป็นตัวเลย แซ่บ มันเขาติดมือคนขี้ขลาด อืมแซ่บ น้ำหูน้ำตาไหล โรงแรมก็เงียบๆเนาะ เหมือนไม่ค่อยมีคนเลย น่าน่าทัวร์เนาะ เพื่อนบอกว่า ประเทศต่างประเทศนะก็บอกว่ายังไม่อยากมาเพราะว่าค่าเงินไทยมันแข็ง ประมาณสามสิบหกบาทนี่แหละ ปกติแล้วจะสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเนาะ หลายปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว สมัยสิบปีที่แล้วเงินเงิน เงินอะไรเงินปอนด์ หกสิบเจ็ดสิบบาทเนาะเดี๋ยวนี้สี่สิบบาท อืม แสบไม่ได้พี่น้อง ก็ละพี่น้องสิบสามนาทีแล้วเด้อ มาทักทายหายคิดถึงพี่น้องมาส่วนพี่น้องกินส้มตำเลยจ้ะ แซ่บหลาย กินหัวหลายหลายเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์นะจะเด้อเขียนมาขอจะอ่าน อาจจะแลนไปนั่นไปนี่ประท่านไม่มีเวลาตอบกับสิกดหัวใจให้เด้อจะได้ขออนุญาตเด้อจะเด้อ แล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งที่บอกให้โทรหาที่อยู่กรุงเทพนะไม่มีเบอร์เด้อจะเด้อ <laughs> เบอร์จะเอาไว้บนไหนเจ้าเอาไปไว้บนไหนข่อยบ่มีเบอร์โทรหาเด้อจะเด้อเพราะเป็นอย่างเนาะ ถ้าไม่ได้เจอกันก็ คราวต่อๆไปก็แล้วกันนะตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจะเด้อกินฮอด พี่น้องสบู่ทุกคนนะจะได้เที่ยวเพื่อได้จะพาถ่ายภาพมาเผื่อได้จะเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปน้องเด้อลาไปก่อนนะจะไปน้องจ๋าสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย กินต่อ อืมแสบพี่น้องนะ